คุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมผู้หญิงถึงเก็บความลับไม่ได้ ต้องฟังคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมไอไพ่เทพนะครับ วันนี้อวตารทอล์คของเรานะครับ จะแตกต่างออกไปนะ โดยปกติแล้วเราจะมาเล่าเรื่องเทพ แต่วันนี้นะครับ เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับลูกเทพ
แวะมาขายของนิดนึงนะครับ บูชาพระพิราบ เสริมเมตตา สร้างบารมี ชนะศัตรู มีให้เลือกทั้งจี้สีเงิน จี้สีทอง และจี้สีรมดำ สินค้ามีให้เลือกมากมาย บูชาพระพิราบกับเราอวตารไทยแลนด์
ต้องบอกว่า issue ของวันนี้นะ คุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมผู้หญิงถึงเก็บความลับไม่ได้ ก่อนที่ผมจะบอกว่าทำไมผู้หญิงทั้งโลกนี้นะ ถึงไม่สามารถเก็บความลับได้นะ ต้องเล่าย้อนไป ใครคงเคยได้ฟังจาก EP ก่อนๆเกี่ยวกับสงครามที่ทุ่งคุรุเกษตรนะครับ เป็นการรบกัน2ฝ่ายนะ ฝ่ายหนึ่ง5คน อีกฝ่ายหนึ่ง100คนนะ เรื่องราวเนี้ยผู้หญิงทุกคนบนโลกเนี้ยถูกสาปให้เก็บความลับไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณแม่นะครับ ตัวมัมตัวแม่ของลูกเทพ5คนนี้ที่มีชื่อว่าแม่นางกุนตี แม่นางกุนตีเนี่ยเป็นองค์หญิงแห่งเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่ง
Wow.
ตอนสมัยแม่นางกุนตียังเป็นสาวๆอ้อๆอยู่เนี่ยนะ ได้เจอกับฤาษีทุรวาสฤาษีทุรวาสคือใครใน EP ก่อนๆเป็นฤาษีจอมสาบซึ่งเป็นอวตารของพระศิวะนะครับแม่นางกุนตีได้ต้อนรับขับสู้ทำอาหารต่างๆให้กินเขาเรียกว่าดูแลเป็นอย่างดี ปกติแล้วฤาษีทุรวาสเนี่ยมีแต่สาบใช่ไหมวันนี้แตกต่างออกไป วันนี้ฤาษีทุรวาสให้พร เป็นพรที่ไม่ธรรมดานะ เรียกว่าเป็นพรที่ทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายมากมายนะ ก็คือให้พรว่าแม่นางกุนตีเนี่ยสามารถเรียกเทพเนี่ยนะลงมามีปฏิสัมพันธ์อะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดลูกออกมา ลูกคนนั้นก็จะเหมือนกลายเป็นลูกเทพแม่นางกุนตีด้วยความอยากรู้อยากลองแล้วกันแม่นางกุนตีนะครับก็เลยได้มีการหลับตาแล้วก็ท่องคาถาที่ฤาษีทุรวาสเนี่ยให้เอาไว้พอแม่นางกุนตีเนี่ยได้ร่ายคาถาเสร็จปุ๊บเนี่ยสุริยเทพเนี่ยก็ได้ลงมาจากสวรรค์เพื่อที่จะมามีอะไรกับนาง เพื่อที่จะได้กำเนิดลูกกับนาง แต่แม่นางกุนตีก็ตกใจอ่ะคือกูแค่ลองวิชาเล่นๆอ่ะคือกูไม่ได้จริงจังอ่ะแต่ไม่ได้สิเรียกลงมาแล้วก็ต้องซัดนะ ต้องจัดให้เกิด เรียกว่าเรียกลงมาแล้วก็ต้องจัดนะไม่งั้นสุริยเทพไม่ยอมก็เลยได้ให้กำเนิดลูกออกมาชื่อว่ากรรณะก็ถือว่ามีความเป็นกึ่งลูกเทพเรียกว่าลูกครึ่งหนึ่งเป็นเทพครึ่งหนึ่งเป็นคนซึ่งกรรณะเนี่ยเป็นเด็กไม่ใช่เด็กธรรมดานะเกิดออกมาเนี่ยมีเกราะมีตุ้มหูออกมาที่ได้รับจากพ่อของตนเองว่าไม่รู้ว่าเกราะเนี่ยขูดเปล่าตอนคลอดออกมาแต่ว่าต้องบอกว่าการคลอดออกมาคือมันเหมือนกับลงมาปุ๊บลูกก็คงออกมาเลยแหละไม่ได้มีการซัดไม่ได้มีการ featuring รอ9เดือนแล้วคลอดออกมาอะไรแบบนั้นหรอกเหมือนกับนางก็ยังเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์อยู่แต่ทำยังไงดีล่ะในเมื่อนางยังไม่ได้แต่งงานใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ะจะมามีลูกตอนนี้และตัวเองเป็นถึงลูกของเจ้าเมืองเป็นถึงองค์หญิงเงี้ยก็เลยจำเป็นที่ต้องเอากรรณะเนี่ยไปลอยน้ำซึ่งในภายหลังนี้เนี่ย กรรณะเนี่ยก็ได้ลอยไปถึงเมืองหัสตินาปุระเป็นเมืองที่แม่นางกุนตีเองก็ไปแต่งงานด้วยกับท้าวปานทุแต่กรรณะเนี่ยลอยน้ำไปแล้วดันมีสาวใช้นะครับที่มีสามีเนี่ยเป็นสารถีก็เลยเอากรรณะเนี่ยไปเลี้ยงซึ่งจริงแล้ววรรณะก็ถือว่าเกิดในวรรณะกษัตริย์แต่พอเมื่อได้ถูกคนขับรถเนี่ยเอาไปเลี้ยงปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนเข้าใจว่ากรรณะเนี่ยเกิดในวรรณะศูทร และเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องวุ่นวายทั้งหมดก็ต้องเล่าไปถึงตอนที่แม่นางกุนตีเนี่ยได้มาแต่งงานกับเจ้าชายแห่งเมืองหัสตินาปุระที่ลูกคนโตของตัวเองเนี่ยไปลอยน้ำแล้วก็ไปเป็นสารถีเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้ไปแต่งงานกับท้าวปานทุแต่ท้าวปานทุเนี่ยดันเคยไปทำผิดเอาไว้ตอนที่ออกล่าในป่าเนี่ยไปล่ากวางล่าสัตว์เนี่ยตามประเพณีของกษัตริย์เนี่ยนะดันบังเอิญเผลอเห็นกวางตัวหนึ่งกำลัง ผสมพันธุ์กันอยู่แล้วก็ได้ง้างธนูแล้วก็ยิงกวางตัวนั้นกวางตัวนั้นเนี่ยถูกยิงก่อนที่กวางตัวนั้นเนี่ยจะสิ้นใจได้กลายร่างเป็นพราหมณ์หนุ่มกับพราหมณ์สาวซึ่งท้าวปานทุก็ตกใจสิว่าอ้าวทำไมเป็นพราหมณ์ไปได้ก็เห็นเมื่อกี้ยังเป็นกวางอยู่เลยแล้วต้องบอกว่าพราหมณ์สองคนนั้นน่ะก็ได้มีการโกรธมากๆและก็ได้มีการสาปท้าวปานทุก่อนตายว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนที่เบียดเบียนสัตว์แม้กระทั่งสัตว์เนี่ยผสมพันธุ์กันท่านก็ยังทำการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตดังนั้นแล้วเราขอสาปท่านว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านคิดจะมีอะไรกับภรรยาของท่านท่านจะต้องสิ้นชีพทันที ตายหาแล้วทีนี้ทำไงดี <laughs> เป็นเจ้าชายซะด้วยจะต้องมีลูกจะต้องมีรัชทายาททีนี้ก็มีไม่ได้เอาแม่นางกุนตีก็เลยแอบบอกว่าอุ๊ยแต่เรามีพรวิเศษนะท่านที่ฤาษีทุรวาสให้เรามาดังนั้นไอ้เรื่องการมีลูกเนี่ยไม่ยากแม่นางกุนตีได้มีการใช้คาถา3ครั้งครั้งแรกนะครับได้อัญเชิญนะครับท้าวยมราชหรือเรียกว่าธรรมเทพเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นยมทูตแล้วกันที่ดูแลปกครองนรกถือว่าเป็นเทพที่เที่ยงธรรมที่สุด ก็ได้กำเนิดลูกชายคนแรกซึ่งตามความเข้าใจของทุกคนว่าเป็นลูกชายคนแรกนะแต่จริงๆแล้วคือคนที่สองนะชื่อยุทธิธีระคาถาครั้งที่สองได้อัญเชิญพระพายลงมาก็กำเนิดลูกที่ชื่อภีมะเทพองค์ที่สามนะที่ได้เรียกลงมาก็คือพระอินทร์ได้กำเนิดลูกที่ชื่ออรชุนซึ่งอรชุนเนี่ยในตอนที่ได้ฝึกวิชาได้สู้รบเนี่ย จะกลายไปเป็นคู่แข่งคู่แค้นคนสำคัญของกรรณะได้ชื่อว่าได้ศักดิ์เป็นลูกคนโตของพวกปาณฑพและ เมื่อมาถึงตอนโตแล้วเนี่ยนะต้องบอกว่ากรรณะเนี่ยนะหลังจากนั้นเรื่องราวผ่านไปมากมายได้วิชาอะไรมากมายกรรณะเนี่ยได้เข้าร่วมศึกสงครามในมหาภารตะด้วยแต่ต้องบอกว่าทางฝั่งของลูกแม่นางกุนตีทั้งหมดยุทธิธีระภีมะอรชุนเนี่ยอยู่ในฝั่งธรรมะกรรณะเนี่ยได้ดันไปอยู่ฝั่งของอธรรมเสียเดี๋ยวจะเล่าใน EP ถัดๆไปนะว่ากรรณะไปอยู่ฝั่งของอธรรมได้ยังไง ซึ่งก่อน1วันที่จะเกิดการรบเนี่ยแม่นางกุนตีซึ่งเป็นแม่เนี่ยได้แอบไปพบกับกรรณะ แล้วก็ได้บอกความจริงว่าตนเนี่ยเป็นแม่ของกรรณะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือแม่นางกุนตีเนี่ยได้ขอกรรณะว่าอย่าได้ฆ่าพี่น้องของตนเองทั้ง3คนเลย ทั้งยุธิษฐิระภีมะหรืออรชุน กรรณะได้รับปากว่าจะไม่ฆ่ายุธิษฐิระภีมะ แต่อรชุนเนี่ยนะตนให้สัญญาไม่ได้ เพราะถือว่าตัวเองก็ได้ให้สัตย์ปฏิญาณเอาไว้ว่าจะปราบเหล่าพี่น้องปาณฑพกับเพื่อนที่ชื่อทุรโยธที่เป็นหัวหน้ากองทัพของทางฝั่งอธรรมของตนเอง ดังนั้นแล้วตัวของกรรณะเนี่ยเหมือนได้รับแค่ครึ่งเดียวแล้วกัน แต่ว่าไม่สามารถให้คำสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรอรชุนได้ เพราะถึงวันนั้นจริงๆอรชุนก็คงไม่ปล่อยตัวเอง เพราะสองคนนี้เนี่ยเป็นคู่แค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนก็ไม่รู้นะ สู้รบกันด้วยธนูตลอดเวลา เรียกว่าชิงดีชิงเด่น มีฝีมือธนูที่สูสีกันมากๆ และแล้วการรบก็ได้เกิดขึ้นจนถึงวันหนึ่งละกัน วันที่กรรณะได้เพลี่ยงพล้ำ กรรณะเนี่ยเคยถูกสาปเอาไว้ว่าจะต้องลดศึกของตัวเองเนี่ยจะติดลมและกรรณะเนี่ยจะต้องตายในตอนนั้น เป็นคำสาปที่เคยถูกสาปเอาไว้ และเมื่อถึงตอนที่รถม้าศึกของกรรณะเนี่ยได้ติดลม กรรณะก็ได้มีการพยายามจะกู้รถของตัวเอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอรชุนกำลังง้างธนูอยู่ และพระกฤษณะที่เป็นสารถีก็ได้บอกอรชุนว่าอรชุนถึงเวลาแล้วที่กรรณะจะต้องตาย ดังนั้นเจ้าจงใช้ธนูของเจ้าเนี่ยยิงกรรณะเสียพออรชุนได้ยินดังนั้นเนี่ยอรชุนก็ได้มีการง้างธนูและก็ยิงเข้าใส่กรรณะจริงๆ กรรณะก็เลยโดนธนูของอรชุนตัดขั้วหัวใจตามคำสาปที่เคยถูกสาปเอาไว้อรชุนตอนนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แต่ เรื่องราวก็ไม่ได้จบสวยอย่างที่ทุกคนคิดพอจบการรบปุ๊บแม่นางกุนตีนั้นน่ะโอ้โหได้ร้องไห้ปานจะขาดใจตาย ลูกทุกคนก็ตกใจสิแม่แม่จะร้องไห้ทำไม ลูกทุกคนเนี่ยได้ชัยชนะกลับมาแล้วนะแม่นางกุนตีเนี่ยก็เลยได้สารภาพความจริงว่าจริงๆแล้วกรรณะเนี่ยเป็นลูกคนโตของทุกคนได้เป็นลูกชายคนโตจริงๆที่ตนเองเนี่ยเคยเรียกสุริยเทพลงมาเพื่อ featuring ในตอนเด็กๆตอนยังสาวอะนะและทุกคนก็เกิดอาการตกใจและเสียใจเป็นอย่างมากและเมื่อพี่ชายคนโตอย่างยุธิษฐิระได้ยินเรื่องนี้ปุ๊บก็เศร้าเสียใจเป็นอย่างมากเขาก็ต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยมีนิสัยของเหมือนพ่อของตนก็คือเป็นคนที่เที่ยงธรรมมากๆก็เสียใจและได้เกิดโทสะอย่างมากและเผลอนะครับสาปผู้หญิงทั้งโลก โดยการพูดบอกว่า นับแต่นี้ต่อไปสตรีทั้งโลกจะไม่สามารถเก็บความลับไว้ได้ เห็นไหม มันก็เป็นเรื่องเล่าปรัมปรานะที่ว่าเอ้ยผู้หญิงได้ขี้เมาชอบพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เก็บความลับไม่ได้ เป็นคติของทางฮินดูที่ให้เอาไว้แล้วกัน ก็จะบอกว่าทางยุธิษฐิระเนี่ยก็คงโกรธแม่ตัวเองมากๆนะว่าทำไมตัวเองถึงเก็บความลับมาขนาดนี้ ถ้าบอกแต่แรกเนี่ยเรื่องราวก็คงไม่เป็นแบบนี้ ก็ถือว่าได้โทษแม่ตัวเองแล้วก็ทำการสาปผู้หญิงทั้งโลก เห็นไหมนี่เป็นเกร็ดลึกๆนะของทางฮินดูที่เราไปหามาให้ฟังกันวันนี้ และเป็นเรื่องทั้งหมดของวันนี้นะครับ ใครนะครับสนใจอยากดูเรื่องอะไรนะ คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอวตารไทยแลนด์ขอบคุณมากๆครับผม